ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว T สิบ นะครับผม นะชื่อดาบอะไรก็ไม่ทราบนะครับผม อะไรเอ็มมะเอ็มมะเหรอใช่เหรอ ใช่นะ นะฮะสนใจจัดเลยเลยนะพี่นะเล่มนี้นะ มีเข้ามาไม่เยอะนะครับผม เหล็ก T สิบ ฮาร์มอนแท้นะฮะ ราคาราคายูยูยูทูบนะหกพันเก้านะหกพันเก้านะครับผม ราคา YouTube นะ ถ้าเป็นราคาเฟซจะอยู่เจ็ดพันเก้านะตัวนี้นะ T สิบรุ่นหนึ่งครับผมคายอ่ะสำรวยไร้นานนะ fitting แบนลอยนะฮะ fitting แบนลอยฝักเป็นไม้นะครับผม ตัวนี้มันผ่ายี่สองนะครับผม สวยงามเลยทีเดียว ท่านใดสนใจนะติดต่อลิงก์ด้านล่างนะครับผม ครับ หกพันเก้าพี่หกพันเก้าลมส่งปลายแท้ครับผมรับหักมุม ความคมไม่ต้องพูดถึงอะ เล่มนี้ถือว่าสวยมากนะครับ อ่ะขอจบเพียงรีวิวเท่านี้นะครับ ไปแบบไวนิดนึงนะครับผม บ๊ายบาย